Welcome back to my channel Thai Future Info วันนี้เราจะพาคุณมาดูอีกบทหนึ่งที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ เพราะลาวกำลังก้าวกระโดดในด้านการพัฒนากำลังทหารแบบที่ทั่วอาเซียนต้องหันมามองกันแบบจริงจัง จากเดิมที่หลายประเทศเชื่อว่าลาวว่าจะใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์แบบพื้นฐานเหมือนที่ผ่านมา แต่ภาพล่าสุดที่ถูกเผยแพร่ออกมาทั้งในงานสวนสนามและการทดสอบยุทโธปกรณ์ใหม่ๆนั้นกลายเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าลาวไม่ได้เล่นๆอีกต่อไปและกำลังก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศที่มีความซับซ้อนกว่าเดิมหลายเท่า การอัปเกรดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงการเปิดตัวรถถังหรือปืนใหญ่รุ่นใหม่แบบที่หลายประเทศในภูมิภาคมักทำกันเป็นปกติ แต่สิ่งที่เรากำลังเห็นคือโครงสร้างกำลังรบที่ถูกยกระดับทั้งระบบ ตั้งแต่ยานเกราะติดอาวุธขั้นสูง ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องไปจนถึงโดรนลาดตระเวนและโดรนโจมตีที่สามารถทำงานได้ในหลากหลายสถานการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้วลาวกำลังวางแผนอะไรอยู่ และการพัฒนาครั้งนี้กำลังพาประเทศเข้าสู่บทบาทใหม่แบบไหนกันแน่ ในภาพที่หลายคนเห็นกันชัดคือรถยิงจรวดแบบใหม่พร้อมแท่นยิงหลายท่อ ที่คาดว่าเป็นรุ่นที่มีความสามารถคล้าย MLRS ขนาดกลางที่สามารถยิงได้ทั้งจรวดระยะใกล้และระยะกลาง สิ่งนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าลาวไม่ได้มองข้ามการสร้างกำลังยิงระดับกองพลอย่างที่เคยเป็น แต่หันมาลงทุนกับระบบที่จะช่วยตอบสนองต่อภัยคุกคามในระยะไกลขึ้นกว่าเดิมมาก รถยิงชุดนี้ยังถูกติดตั้งบนฐานล้อยุคใหม่ที่ดูแข็งแรงกว่าเดิมอย่างชัดเจน ซึ่งบ่งบอกว่าลาวต้องการโครงสร้างยุทโธปกรณ์ที่เคลื่อนที่เร็วและเข้าปฏิบัติการได้ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย รวมถึงพื้นที่ภูเขาและดินอ่อนซึ่งเป็นสภาพที่ลาวต้องเผชิญเป็นประจำ และเมื่อลองดูใกล้ๆจะเห็นว่ายานเกราะแบบใหม่ถูกติดตั้งปืนกลอัตโนมัติแบบปรับมุมยิงได้อย่างละเอียด พร้อมอุปกรณ์ควบคุมที่ดูเหมือนระบบควบคุมระยะไกล ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ประเทศเล็กๆไม่ค่อยใช้กันมากนักเพราะมีต้นทุนสูง สิ่งนี้ชี้ว่าแนวคิดของลาวเปลี่ยนไปจากอดีต ลาวไม่ได้ต้องการเพียงแค่กองทัพที่มีจำนวน แต่ต้องการกองทัพที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้งานง่ายและเหมาะกับสงครามสมัยใหม่มากขึ้นกว่าเดิมหลายระดับ นอกจากนี้สิ่งที่โดดเด่นมากในภาพการสวนสนามครั้งล่าสุดคือฝูงโดรนที่บินเหนือขบวนยานเกราะจำนวนมาก ซึ่งดูเหมือนโดรนติดกล้องความละเอียดสูงหรือโดรนโจมตีที่สามารถติดตั้งระเบิดได้ นี่คืออีกหนึ่งจุดที่สำคัญเพราะโดรนกำลังกลายเป็นอาวุธที่เปลี่ยนสมดุลการรบของโลก ไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียหรือประเทศในตะวันออกกลางโดรนพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำลายยานเกราะ รถถังหรือฐานยิงจรวดได้แบบคุ้มค่าและคาดเดายาก ลาวเองก็ชัดเจนว่ากำลังปรับตัวให้เข้ากับแนวคิดสงครามยุคใหม่ที่เน้นความรวดเร็วและการโจมตีแม่นยำแบบต้นทุนต่ำ ในด้านประสิทธิภาพของยุทโธปกรณ์ที่ถูกเปิดตัว แม้ลาวว่าจะยังไม่เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการทั้งหมด แต่ข้อมูลจากภาพและลักษณะภายนอกบ่งชี้ว่า ลาวต้องมีการร่วมพัฒนาหรือรับยุทโธปกรณ์จากประเทศที่มีเทคโนโลยีทางทหารสูง ซึ่งอาจเป็นประเทศที่คุ้นเคยกันในภูมิภาคเอเชีย อย่างจีนหรือมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีจากรัสเซียหรือตะวันออกกลางบางประเทศ โดยโครงสร้างรถเกราะดูมีความคล้ายคลึงกับโมเดลที่ใช้อยู่ในหลายประเทศที่นิยมเทคโนโลยีจีน ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องราคาที่ค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับความสามารถที่ได้รับ การวิเคราะห์ข้อมูลจากโครงสร้างและแท่นยิงของระบบจรวดบ่งชี้ว่าระบบนี้น่าจะมีระยะยิงอยู่ในระดับ 40-150 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่เพียงพอสำหรับการปกป้องพรมแดนหรือสกัดการรุกคืบของศัตรูในสถานการณ์จำลองที่มีการสู้รบเข้าจริง ระบบเหล่านี้ยังมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นแบบเก่าที่ลาวเคยใช้ และสามารถติดตามเป้าหมายด้วยระบบเรดาร์ขนาดเล็กหรือกล้องควบคุมการยิงบนยานเกราะเองทำให้ลาวมีความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบยิงตอบโต้ได้รวดเร็วกว่าเดิมมาก ในด้านรถถังและยานรบหลักที่เห็นในภาพดูเหมือนเป็นยานเกราะติดปืนหลักขนาดใหญ่ที่สามารถสู้รบในระดับกองพันได้ โครงสร้างเกราะนั้นดูเหมือนมีการเพิ่มแผ่นเกราะเสริมเพื่อรองรับการโจมตีจากอาวุธแรงระเบิดสูง เช่น RPG หรือระเบิดแสวงเครื่องซึ่งเป็นภัยคุกคามทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าลาวไม่ได้เพียงแค่อัปเกรดเพื่อโชว์เท่านั้น แต่ต้องการให้ยุทโธปกรณ์เหล่านี้ใช้งานได้จริงในสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้น เมื่อพูดถึงด้านราคา ต้องบอกว่าการอัปเกรดกองทัพในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจไม่ใหญ่มากอย่างลาว ยานเกราะหนึ่งคันอาจมีราคาตั้งแต่ 1 ล้านไปถึง 3 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับระบบเซ็นเซอร์และอาวุธที่ติดตั้ง ส่วนระบบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบเคลื่อนที่ได้จะมีราคาตั้งแต่ 5-15 ล้านดอลลาร์ต่อชุดรวมถึงต้นทุนจรวดที่ต้องซื้อตามจำนวนการฝึกและการสะสมคลังยุทโธปกรณ์ โดรนติดอาวุธ 1 ลำอาจมีราคาตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันการใช้งาน เมื่อนำองค์ประกอบทั้งหมดมารวมกัน การอัปเกรดครั้งนี้อาจใช้ทุนรวมประมาณหลายร้อยล้านดอลลาร์ ซึ่งวิเคราะห์ได้ว่าเราอาจได้รับความช่วยเหลือทางเทคนิคหรือการสนับสนุนด้านการจัดหาในรูปแบบแพ็กเกจที่ทำให้ราคาถูกลงเมื่อเทียบกับการซื้อจากตะวันตก อย่างไรก็ตามการเลือกใช้ยุทโธปกรณ์หลายชนิดพร้อมกันในระยะเวลาใกล้เคียงกัน แสดงให้เห็นว่าลาวมีแผนการจัดระเบียบกองทัพที่ชัดเจนและต้องการเพิ่มความพร้อมในระยะเวลาไม่กี่ปีนี้อย่างจริงจัง ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์ภูมิภาคอาเซียนเองก็จับตาการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างใกล้ชิด เพราะลาวถือเป็นประเทศที่มีพรมแดนเชื่อมต่อทั้งไทย เวียดนามกัมพูชาและจีนการที่ลาวเพิ่มความสามารถด้านทหารย่อมส่งผลทั้งในเชิงความมั่นคง เศรษฐกิจการค้าและเส้นทางยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟเชื่อมจีนลาวไทย รวมถึงเส้นทางการขนส่งผ่านแม่น้ำโขง ลาวจึงต้องการความมั่นคงภายในที่แข็งแรงพอเพื่อรองรับความสำคัญที่เพิ่มสูงขึ้นทางด้านโลจิสติกส์และเศรษฐกิจ ผลกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านอาจไม่ได้อยู่